ท,ท่านเคยเป็นแบบนี้นะคะทำให้ท้งองเครียดอีกแล้วนกันทุกขูมัญ,ญาอุทาดิฉันคณะขาวพ้ชิตใจใรวนนักวิชาการคณะชุมชนสํานาักการสมักงาเน,นืองชนหองปลเลยจะนำขั้นตอนในการทึกภูมิัญญาแบบง่ายๆมาบอกท่านนะคะ โชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมยาคาราชการและได้ทำพาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย แผ่นดนนี้ทำความดีเพื่อชาติไทยสูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคนต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไรด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณ คคงความดดีตลอไปฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมญาคาราชการและได้ทา